สวัสดีครับทุกท่านครับ EP นี้มีคนถามเข้ามานะครับในช่องเนาะเป็นคอมเมนต์ในช่องนะถามเข้ามาว่าทำไมต้องเรียกว่ากบดานนะครับตัวนี้นะครับคำว่ากบดานเนี่ยผมไปดูในราชบัณฑิตยสถานได้ให้ความหมายไว้ว่านอนพังผ้ากับพื้นใต้น้ำเป็นอาการของจระเข้โดยปริยายหมายถึงหลบซ่อนตัวไม่ออกมา ตามข้อมูลเนาะเขาบอกว่าตัว ความหมายเนี่ยครับมันเป็นภาษาเป็นศัพท์ของนักล่าจระเข้ในสมัยโบราณนะครับเวลาเขาไปล่าจระเข้แบบนี้ครับพอจระเข้มันรู้ตัวแล้วมันรู้สึกกลัวครับมันก็จะว่ายน้ำเข้าไปอยู่ใต้น้ำเนาะแล้วก็นอนคว่ำอยู่กับที่ครับเป็นการหลบซ่อนตัวโดยอาการเนี้ยนักล่าจระเข้ในอดีตเขาจะเรียกว่ากบดานนะครับมันก็เลยเป็นที่มานะครับว่าคนที่หนีไปซ่อนตัวทำความผิดแล้วไปซ่อนตัวตรงนั้นตรงนี้นะครับเขาถึงเรียกว่ากบดานเลียนแบบภาษาของนักล่าจระเข้ในอดีตนั่นแหละนะครับแต่ว่าผมเข้าใจเนาะผมสงสัยเหมือนกับทุกคนนั่นแหละแล้วไอ้กริยาของจระเข้ที่ไปนอนอยู่ใต้น้ำทำไมมันต้องเรียกว่ากบดานด้วยล่ะ ใช่ไหมอันนี้คือไม่รู้จริงๆนะครับคือพยายามค้นแล้วเนาะพยายามค้นจาก ตัว ราชบัณฑิตยสภาแล้วนะครับก็ไม่ได้บอกนะก็บอกแค่ว่าเนี่ย กบดานก็คือนอนพังภาพกับพื้นน้ำเป็นอาการของจระเข้นะครับ นั่นแหละนะครับคือทุกคนรู้แค่ว่ากบดานมีที่มามาจากนักล่าจระเข้ในอดีตเนาะแล้วก็มาเรียกเปรียบเทียบคนที่ไปหลบซ่อนตัวว่ากบดานนะครับแต่ไม่รู้ว่าทำไมนักล่าจระเข้ในอดีตถึงเรียกอาการที่จระเข้ไปซ่อนว่ากบดานอันนี้ไม่รู้นะครับถ้าใครรู้สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับช่วยกันนะแต่เท่าที่ผมหาแล้วหาไม่เจอเลยนะครับผมวันนี้ถ้าชอบช่องเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ